การทำให้มือถืออ่านข้อความที่เราเลือกบนหน้าจอให้เราฟังแบบนี้
หลุดสเปค Redmi เค ห้าสิบ Pro บวกจัดเต็มด้วยชิป Snapdragon แปดร้อยเก้าสิบแปด รุ่นใหม่
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Easy Android เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่างแรกเราจะต้องไปโหลดแอปที่ต้องใช้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้แอปเสริมของ Google นะครับ หลายเครื่องเนี่ยอาจจะมีแอปตัวนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลด ส่วนใครที่เข้ามาหน้านี้แล้ว พบปุ่มติดตั้งแสดงว่าแอป ยังไม่มีใน Android ของเรานะครับ ก็กดติดตั้งไปนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ มีปุ่มถอนการติดตั้ง อีกแอปหนึ่งที่ต้องใช้ควบคู่กันนะครับ หลายเครื่องอาจจะมีอยู่แล้ว แต่หลายเครื่องไม่ได้ลงไว้นะครับ ก็คือแอปชื่อ Google นี่แหละครับ อ่ะ ลองกดเข้ามาดูนะคะ แล้วเราเจอ Google ใช่ไหม กดเข้ามา นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ กดติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ต้องมี สองแอปนี้นะคะ ถึงจะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อติดตั้งแอป Google เสร็จแล้ว ถ้าสมบูรณ์จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดแอปขึ้นมานะครับ เราจะไปทำการทดสอบว่าแอปพร้อมทำงานหรือยังนะฮะ โดยการเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของ Android เนี่ยนะ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าอ่านครับ เพื่อจะไปดูว่ามือถือของเราเนี่ยรองรับการอ่านออกเสียงข้อความหรือยังนะครับ เห็นคำสั่งแรกนี้ใช่ไหมครับ อ่านออกเสียงข้อความกดแตะเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็ลองเปิดวอลลุ่มของมือถือขึ้นมานะครับ โอเค ผมเปิดสุดเลยแล้วกัน แล้วลองเล่นดูนะครับ ถ้าแตะถ้าระบบพร้อมทำงานกดเล่นแล้วจะต้องมีเสียง
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อืม แต่นี้คือทำงานได้ ใครที่พบว่ามันอ่านเร็วไปนะครับ หรือว่าระดับเสียงมันเพี้ยนนะฮะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะ บางทีเร็วไปมันจะเป็นแบบนี้ ง่ายสุดครับเพื่อนๆ ผมแนะนำกดรีเซ็ต พอกดรีเซ็ตทุกอย่างจะพร้อมทำงานเลย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อ่ะ ทีนี้มาขั้นตอนที่จะเปิดฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ ให้มาในช่องการตั้งค่านะ แล้วก็แว่นขยายการค้น ให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาเลือกเพื่อให้อ่าน ถ้าเพื่อนๆพิมพ์แล้วไม่เจอคำสั่งแบบผมอย่างนี้ ไปย้อนดูต้นคลิปนะครับ ลงแอปสองตัวนั้นให้ครบ เพราะว่าถ้าไม่มีแอปเลือกเพื่อให้อ่านค้นหาให้ตายก็ไม่เจอฟังก์ชันนี้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันของ Google นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะปิดเมนูมันจะถูกปิดแบบนี้นะครับ หน้าที่ของเรานะครับ เราก็เปิดสวิตช์ไปนะครับ เขาก็จะบอกว่า โอเคเนี่ยเราต้องอนุญาตสิทธิ์นะ เพื่อให้แอปเนี้ยอ่านข้อความได้นะครับ จากหน้าจอ แล้วเขาก็จะมีสอนใช้ด้วยว่าเนี่ยจะมีรูปตัวคนนะ ไอตัวคนตรงนี้อยู่ตรงไหนครับเพื่อนๆ อยู่มุมล่างขวาของจอเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยรูปตัวคนนะฮะ วิธีเรียกใช้ อ่า ทีนี้เราย่อตัวนี้ไปได้เลยนะครับ วิธีการเรียกใช้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับอ๋อ แอปตัวนี้อ่านข้อความจากอะไรได้บ้าง จากที่ผมทดลองมานะ อ่านข้อความแชทไลน์ได้นะครับ จากไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่มอ่านได้หมดข้อความ Messenger พวกข่าวต่างๆ ในแอป Chrome นะครับ ชื่อคลิปใน YouTube อ่านชื่อคลิปได้นะครับ อ่านชื่อคลิปใน TikTok ได้นะฮะข้อความต่างๆที่อยู่บนจอภาพนะครับ ก็จะอ่านได้อ่ะผมมาลองบน Chrome ให้ดูแล้วกัน วิธีใช้งานเพื่อนๆแตะหนึ่งครั้งที่รูปคนครับ นี่นะ มุมล่างขวาของจอนะ แตะไปปุ๊บ มันจะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่า ทีนี้เราก็ลากนิ้วนะครับ ลากนิ้วเพื่อเลือกพื้นที่ที่ต้องการให้มันอ่านนะครับ แล้วก็พอใช้อ่านเราก็ปล่อยมือขึ้นมาครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆพบปัญหาว่ามันอ่านแล้วไม่มีเสียงนะให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ ให้มาที่ไอคอนแอป Google นะ แล้วเพื่อนๆก็กดแตะเข้ามาทีหนึ่ง แค่นี้พอนะครับ อาจจะลองให้อ่านจากหน้านี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ลองลากดูนะครับ
เจนชิน อิมแพคเผยภาพมอนสเตอร์ใหม่ และดาบประจำตัวอัลเบโดพรี
ถ้าอ่านได้แบบนี้แสดงว่าพร้อมใช้แล้วอ่ะทีนี้เรากลับมาที่แอป อ่ะ มาลองดูครับ
หลุดสเปค Redmi เค ห้าสิบ Pro บวกจัดเต็มด้วยชิป Snapdragon แปดร้อยเก้าสิบแปด รุ่นใหม่ จอ อี ห้า เอ เอ็ม โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และชาร์จไว หนึ่งร้อย
ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับ ผมฝากคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ